บอกที่เราแยกชันโรงออกไปแล้วนะคะกระบอกไม้ไผ่ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้เคยดูคลิปการแยกชันโรงจากกระบอกไม้ไผ่ไปดูได้เลยนะคะ มีอยู่แล้วที่คลิปด้านบนนี้นะคะ
หลังจากที่เรา ย้ายลงกล่องนะครับ อันนี้ย้ายจาก ในท่อไม้ไผ่นะครับ ผมย้ายเมื่อวานครับ และคราวนี้ในตอนกลางคืนเราก็จะมาตรวจเช็คดูครับว่า ตัว ของชันโรงเนี่ยนะครับ มันมีความสมบูรณ์ไหม นะครับ ไข่มันอยู่ในสภาพยังไงบ้างนะครับ ก็มาตรวจเช็คอันนี้เราก็มาดูนะครับที่วาง อันนี้วางเกสรนะครับอันนี้วางเกสรอันนี้เราก็
เราไม่ต้องพาไฟเรามีไฟ
วางไข่นะครับ อันนี้ไข่ทั้งไข่อ่อนแล้วก็ไข่แก่นะครับ คราวนี้ก็จะมาเช็คดูนะครับว่าในรังนี้เนี่ย มีนางพญาอยู่ไหม นะครับ ถ้ามันไม่มีนางพญาเนี่ยเราก็จะเอาไข่นางพญามาใส่ นะครับ ตอนนี้กำลังดูอยู่ครับว่ามีนางพญาหรือเปล่า กำลังหาดูอยู่ตรงไหน ครับตัวงานก็มีมากพอสมควรครับ รังนี้ก็สมบูรณ์ ใช้ได้ทีเดียว นะ อันนี้ดูนางพญาครับว่า เราสังเกตดูนะครับว่านางพญามันอยู่ตรงจุดไหน ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนางพญาก็จะอยู่ในกลุ่มไข่นี่แหละครับ
นี่กลุ่มไข่ใช่ไหมคะ
อันนี้คือกลุ่มไข่ครับที่เราย้ายมาจาก ในท่อไม้ไผ่ครับ ในท่อไม้ไผ่
ไหนเอ่ย มีไหมคะไปไหน
เพราะว่าตอนที่เราย้ายมาก็อาจจะ มันอาจจะซ่อนตัวอยู่ครับเราสังเกตได้ไม่ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูหลังจากที่ย้ายลงมาแล้วเนี่ยครับเจอแล้วครับนี่นางพญาอยู่นี่ครับ นางพญาอยู่นี่ครับ เนี่ยนางพญากำลังคลานอยู่
นั่นเอาชี้หน่อย
นะครับที่แสงไฟนะครับ ตัวใหญ่นะครับ
เอาไฟออกไป พ่อไปนั่นตัวนั้นเหรอ
ครับ เนี่ยนางพญานะครับ
ตัวนี้นะคะ
นางพญาตัวนี้ก็
อันนั้นบาบูน
ได้รับการผสมแล้วนะครับ ได้รับการผสมแล้วท้องก็จะเปล่ง นะครับ
เอาไฟออกไปเรามีไฟแล้ว
นะครับ เนี่ยฮะเนี่ย
ตัวนั้นเหรอ
ครับ ก็โอเคครับรังนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ นะครับรอดูการพัฒนา ต่อไปนะครับ แล้วตัวงานก็แข็งแรงดี ครับ ตอนนี้ เริ่มมีการยา ชันตามช่องว่าง นะครับ เรียบร้อยดี ครับ โอเคดังนี้ก็ดูการพัฒนาต่อไปนะครับถือว่า รังที่ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับมีนางพญามี ไข่อ่อนแล้วก็ไก่แก่นะครับมีเกสร และตอนที่ย้ายลงเนี่ยน้ำหวานสังเกตดูน้ำหวานนี่ผมจะไม่ใส่ไปนะครับ เนื่องจากว่าใส่ไปแล้วเนี่ยจะเป็นปัญหา อาจจะมีมดหรือ ศัตรูตัวอื่นมันเข้าไปสร้างความรำคาญให้กับ ตัวของชันโรงได้นะครับช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่เขากำลังปรับตัวนะครับในช่วงอ่อนแอ นะครับเนี่ยนางพญาเนี่ยไต่ขึ้นมาด้านข้างแล้วนะครับ
ไหนพ่อ
เนี่ยเขากำลังสำรวจอยู่
ตัวไหนอะ
ที่แสงไฟเนี่ยครับที่แสงไฟ
พ่อไฟออกอะ ตัวไหนอะ
เห็นไหมครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ ตัวนั้นเหรอ
นะครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
เอ
ครับเนี่ย โอเคครับ